ซันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ
ครับ
นางทำนะตอนแรกนะ3 ล้านนะทุบใหม่หมดเลยกูงงมาก
3 ล้านไปถึง
3 ล้านบาทจริงๆทุบเสร็จปุ๊บนะนางรื้อทำใหม่หมดตอนแรกมุมนี้นางจะทำรายการอาหารนางไม่พอใจกับชี้ใส่ช่างช่างบอกเปลี่ยนเอารื้อค่ะ แล้วเวลาเข้าหาแม่มดนะเสื้อเนี่ยแบบนี้ไว้เปิดอกไว้
ต้องแหวกๆหน่อย
นางชอบผู้ชายเปิดอกแต่ของกูเปิดไม่ได้สิวเยอะ
โอเค
ใครอยู่ข้างในวะเสียงไอ้แจ็คเปล่าวะ
แล้วก็แชงเทเลียเนี่ยแกะดูเลยแกะดูเลย
ไอ้แจ็คมึงมาทำอะไรจะไปแกะทำไมแล้วเอาไอ้ซันมาทำไม
ขวัญใจเธอไง
อีบ้าแล้วแม่ที่มึงมาเนี่ยมึงไม่คิดจะขอกูก่อนเลยเหรอ
นี่ซันเขาอยากเข้ามาดูว่าสตูใหม่เนี่ยเห็นทำนู่นนี่นั่นเอะอะเปลี่ยนรื้อนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยเคยเห็นโต๊ะแบบว่าโต๊ะประชุมไหมยาวๆอ่ะเป็นไม้แบบไม้แบบสัก
เฮ้ยเหมือนเคยเห็นในรูปนะอยากเห็นตัวจริง
ไม้สักมานี่จะพามาดูนี่คุณแม่อันนี้แพงมากเลยดูเห็นว่าแม่เนี่ยตั้งใจทำอันนี้มากไม้ยาวนี่ไว้ประชุมใช่ไหมตรงเนี้ย
ไปนั่งประชุม
ไว้แล้วนี่อะไรนี่ช้อปปิ้งออนไลน์แล้วสั่งกล่องอะไรมาเนี่ยเบลเลอร์เลย
เอ้าช่วงนี้คลินิกปิดแกเอ้ยไปหาหมอก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ตัวนี้แหละตัวช่วยของฉันอีแจ๊คตัวนี้คือสุดยอดนวัตกรรมจากเกาหลีเลยบาโนบากิ
นี่ปกติบาโดบากิเขามีสั่งออนไลน์ได้เหรอคุณแม่
ถูกตอนนี้คือมันต้องสั่งจากออนไลน์เธอแล้วยิ่งสั่งเนี่ยมันยิ่งได้ทำบุญทางบาโนบากิเนี่ยเขามีโครงการช่วยเหลือโควิด
ฮะ
-19 ทุกยอดการสั่งซื้อได้ร่วมสมทบทุนไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดไปสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์และแน่นอนวันนี้อย่างที่เรารู้กันวิกฤตนี้ทุกๆ100
ครับ
บาท
ฮะ
ทำบุญ10 บาท add ไลน์เข้าไปนะ @bbtbeauty ของในร้านเขามีสินค้าให้เลือกเยอะแยะเลยดีทุกตัวโปรโมชั่นเด็ดทุกตัวและแน่นอนครั้งนี้คืนกลับสู่สังคมด้วยฮะ